เดี๋ยวก่อนจะพาไปดูเรื่องงบปี 68 เนี่ยผมขอพูดถึงอีกหนึ่งโครงการสำคัญฮะที่มีความคืบหน้าเหมือนกัน นั่นก็คือแลนด์บริดจ์ครับถามว่าแลนด์บริดจ์วันนี้เนี่ยมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนักลงทุนรายใหญ่ของต่างประเทศเนี่ยเขาเตรียมจะเดินทางเข้ามาดูความคืบหน้าโครงการนี้ซึ่งนักลงทุนรายใหญ่ที่ผมพูดถึงนี้ครับนั่นก็คือดูไบพอร์ตเวิลด์โดยทางสุลต่านอาเมดบินสุลเยมซึ่งเป็นประธานของกลุ่มบริษัทและเป็นผู้บริหารของ DP World ประสานมาแล้วว่าจะเข้าพบนายกในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้โดยกระทรวงก็เตรียมความพร้อมนำคณะผู้บริหารของดูไบพอร์ตเวิลด์ลงพื้นที่จริงไปสำรวจศักยภาพการพัฒนาโครงการแลนด์บริดจ์ซึ่งการประสานงานของทางดูไบพอร์ตเวิลด์ในครั้งนี้ตอกย้ำได้ว่าโครงการแลนด์บริดจ์เป็นโครงการที่ต่างชาติให้ความสนใจในการเข้าร่วมการลงทุนแล้วก็จะเป็นโครงการที่เกิดขึ้นจริง 100%